เอา เกิดอะไรขึ้นครับเรามุดแล้วมุดอีกแล้ว เป็นไร ขาดปะ ขาดเยอะไหม เนี่ย เกือบหมดบ่
อยู่ประมาณเนี่ยเมื่อกี้
มันหายไปไหนวะ รั่วก็ไม่รั่วเนาะ งงกับมันเบรกรถคันนี้มากเลย หม้อลมก็ซ่อมมาแล้ว อุ้ยไม้ไหม นี่ เกือบหล่นเลย เกือบหล่น ตอนนี้เดินทางมาถึงปตท.ครับ ท่าตูม จอดพักรถแป๊บหนึ่งก่อน พอดีให้เราเติมน้ำมันเบรกพอดีเลย ฮิตาชิครับ EX 120-2 ทำสีโกเบ ฮิตาชินี่เขาทำ คือมันแตกต่างกว่าโกเบนะครับฮิตาชิ120แต่ว่าเขา เสริม option ก็คือ roller ได้มา7ตัวนะครับ120อ่ะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้คือมาอย่างนี้เลยครับมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยครับ roller ให้มา7ตัว ถ้าเป็นโกเบ จะมาแค่6ตัวครับ ส่วนโคมัสุผมไม่แน่ใจนะว่า มา7ตัวหรือเปล่านะครับ ถามว่าตัวไหนดีกว่าครับระหว่าง6กับ7แน่นอนนะครับ7ตัวดีกว่าแน่นอน เพราะว่าระยะมันอยู่ทีกว่ากันนะครับ ระยะอยู่ที ถ้าเป็นโกเบก็จะอยู่ประมาณนี้ โลกนี้จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะห่างกว่ากันนะครับ roller ยิ่งเยอะยิ่ง โซ่ยิ่งใช้ได้นาน นี่โซ่ก็ยังสวยอยู่ roller ไม่มีแตก ก็เดินแรงครับเดินขึ้นได้เลย จอดพักเครื่องแป๊บหนึ่ง ลงเทอร์โบไม่มีเยิ้มเลยดู แห้งกิ๊ก น่าจะได้ครึ่งทางแล้ว อย่างนี้ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เอ้ยปีแล้ว ปีใหญ่ก็เดิมแล้ว ไม่กล้าอยู่ใกล้เลย เส้นเนี้ยปี แตกแล้วครับ แตกขอบอย่างนี้แหละ ไม่กล้าไปดูใกล้หรอกอันตราย ว่าเราไปทำไมเซเว่นนะ ไปแล้วเข้าเซเว่นไปแล้ว เจอของดีเขาแล้ว เนี่ยถุงลมฝั่งนี้เหมือนมันดันขึ้นน้อย ฝั่งนี้ดันแรงมากเลย นี่ เนาะ อันนี้สูง นี่ โอ้ยงานเข้าแล้วเบรกแตกนู่น ก้น ใช่ไหม เห็นไหม ใช่น้ำมันเบรกไว้แล้วนะ หรือแจระบีวะ เอามือจับดูดิ เห็นก้นเลย อะไรเหรอ
จาระบี
ฮะ
จาระบี
อ๋อจาระบีป่ะ
ครับมันร้อนมันหยด
อ๋อ เออ นึกว่าเบรกรั่ว จาระบี ไป เดินทางต่อ ไอ้ถุงลมฝั่งนู้นอ่ะมัน เนี่ย สมมติดูรถมันเอียงเนี่ยเอียงซ้ายไหม ถุงลมฝั่งนู้นมันดันไม่เยอะ มันดันขึ้นน้อย <coughs> เนี่ยมันเลยมันดูเอียงเอียงข้างหนึ่งเอียงฝั่งซ้าย ไป เดี๋ยวจับ GPS ดูก่อนมาเลยกี่กิโลครับ ก่อนจะถึง เอ้ยไม่ใช่กว่าจะถึง101กว่าจะถึงเป้าหมายเลยกิโล เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับสวัสดีครับ